สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มีแดดแต่ว่าก็หนาวอยู่จ้ะพี่น้อง จักสิเฮ็ดหยัง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเลาะในป่าดีกว่าเนาะจ้ะเนาะ ไปกันเลยจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมาย่างป่าจ้ะ เดี๋ยวสิย่างเลาะหาผักหาหญ้า นี่ผักชีล้อมพี่น้อง ผักชีล้อมมันกำลังป่ง รอให้มันใหญ่อีกจักหน่อย แต่ว่าฮอดส่ำนี้ก็พอแกงอ่อมได้แล้วล่ะจ้ะ คันสิกินอีหลีนั่นก็ได้อยู่ สิมาย่างหาเลาะเบิ่งผักอันนั้นผักอันนี้ เดี๋ยวมีผักอีหยังเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อ เดี๋ยวย่างก่อนจ้ะตอนนี้ สิย่างข้ามไปพุ้นละจ้ะ อันนี้บ่น้อ โยกเยก โยกเยก โอเค ต้นนี้ยังบุนี่ ป่งในน้ำนี่ก่อน หญ้าธรรมดา หญ้าธรรมดาจ้ะ บ่แม่นผัก <laughs> มื้อหนึ่งเห็นยายสองคนลาวเก็บอีหยังดอก ก้มเก็บ ที่จริงก็ว่าสิมาจอบเบิ่งเห็ดสมองวัวแหละ บ่เคยเก็บได้จักเทื่อ เลยมาย่างเลาะเบิ่ง เขาว่ามันเป็นเห็ดปีแรก เห็ดแรกของปีเนาะ ก็เลยอยากสิลองมาหาเบิ่ง มันสิมีบ่ คือสิบ่มีดอกแถวนี้ เบิ่งล่ะ ย่างเลาะมาผู้เดียว มื้อนี้มาผู้เดียวจ้ะ เดี๋ยวสิไปหาหม่องนั่งกินข้าวกินน้ำ อยู่บ้านซื่อๆก็เบื่อ ออกมาหาย่างเลาะเล่นทางนอก พอได้เห็นผัก เห็นหยังเขียวๆ พอได้ชื่นหัวใจแหน่ คันให้อยู่แต่บ้าน ข้อยเป็นโรคประสาทตายก่อน เป็นคนอยู่ติดกับบ้านบ่ได้ อยู่ได้บ่เกิน 2 มื้อดอก เดี๋ยวย่างไปอีกจักหน่อย หาหม่องนั่งแดดๆ มีขอนไม้นั่ง นั่งพัก เจ็บขาพี่น้อง ย่างเนี่ย ปวดขา ย่างกะเพกกะเพกกะเพก มาผู้เดียวก็มา มันก็บ่เชิงผู้เดียวดอก เบิ่งติล่ะพี่น้อง คนแหม น่ะ คนเขาก็มาย่างแซวคึกอยู่ บ่ได้เงียบ บ่เป็นตาย้านเด้ บ่เป็นตาย้านเลย นี่ต้นผัก อันนี้กำลังป่ง โอ้ย นี่เห็นแล้ว ว่าสิเก็บอีหยัง กำลังน้อยเลยล่ะ ต้นหญ้าอันหางม้าพี่น้อง ว้าว เอิ้นว่าต้นหางม้า ผักหญ้าหางม้าพี่น้อง เดี๋ยวสิเก็บให้เบิ่ง เอ้ย นี่พลอยขนาด เอาไปผัดน้ำมันหอยเลิศมากเลย โอ้ย ได้แล้ว ได้แนวเก็บแล้ว เก็บก่อนเด้อจ้าเด้อ หุ่น เห็นบ่ เต็มเลย ก่อนที่มันจะใหญ่แก่ขึ้นไปกว่านี้ เก็บดอกหญ้าหางม้าไปผัดก่อนพี่น้อง นี่จ้ะ นี่มันบ่แม่นมันแห้งเด้ มันกำลังป่งอ่อนๆเลยจ้ะ มันเป็นสีแบบนี้ นี่ แบบนี้จ้ะ เอาไปผัดน้ำมันหอย แซ่บ โอ้ย ดอกมันน้อยๆ เดี๋ยว มันหลายขนาด ดอกมันสิประมาณนี้ล่ะจ้ะ มันบ่ได้น้ำ ถ้ามันอยู่ใกล้ๆน้ำมันก็สิอวกว่านี้ เห็นบ่ นี่เลย ผักหางม้าจ้ะ เห็นบ่ โอ้ย หลายเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาบ่เสียเที่ยว ได้ผัก ว่ามันสิบ่ได้อิหยังก็ได้ฟันสิงโตก็ยังดีเด้อว่ะ เก็บเอาไปผัดน้ำมันหอยพี่น้อง เนี่ย มันพลอยเปาะเปาะเปาะดีคือหยังนี่ นี่มันกำลังป่งขึ้นมา เห็นบ่ มันกำลังป่งพี่น้อง สีมันคือจั่งมันเฒ่า แต่ว่าหากบ่แม่นเด้ มันกำลังป่ง แตกยอดออกมาอ่อน เอาไปผัด แซ่บ ปีก่อนมาเก็บบ่ทันมัน ปีก่อนนี่มันแก่เบิดแล้ว เก็บบ่ทันมัน ปีนี้ทันจ้ะ สิเก็บไปหลายๆเลยจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้ <laughs> ผักเฮาบ่ทันได้ป่งหลายดอก นี่กำลังป่งแต่ผักอันนี้ เริ่มแรก หลายหลายอยู่จ้ะ ต้องแนมดีๆ เพราะว่าสีมันคือหญ้า สีมันคือหญ้าแห้ง เอามาบัดนี้พี่น้อง ตอนนี้สิให้เบิ่งหญ้าหางม้า นี่จ้ะ เห็นบ่ เฮาไปเก็บมาแต่ป่ามื้อนี้นะ ดอกมันสิเป็น โอ้ย ดอกมันก็กระแดงโพด ไปเก็บมานี่ ต้นยาวๆก็ลอกเบิดล่ะ มันสิเป็นดอกจั่งซี้จ้ะ มันสิเป็นก้านยาวๆออกมา อวบๆ ถ้าหม่องใดมันได้น้ำเนาะ แต่ตัวนี้มันสิกระแดงจักหน่อย อันนี้ลอก เราต้องลอกปอกดำๆมันออก <coughs> เพราะปอกดำๆมันกิน มันก็กินได้แหละ แต่ว่ามันหยาบ มันติดคอนะพี่น้อง มันสิติดคอ เห็นบ่ เราต้องลอกออก เอาแต่แบบนี้ เอามาผัด <coughs> เขาว่าดอกมันสิฝาดๆ ก้านมันสิ ว้าว ต้นผักกุ่มฝรั่งกำลังผลิดอกออกมาจ้ะ กำลังผลิออกมาจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้เก็บไปแกงส้มละ ยังอันนี้อยู่ มาพี่น้อง เดี๋ยวสิลองเก็บผักหนอกตัวนี้ไปกินเบิ่ง แต่ที่ฮู้มาคือผักหนอกตัวนี้ ถ้าเกิดว่าเฮาเก็บตอนมันบ่เป็นดอกมันก็สิกินได้ ทางที่ดีเขาให้กินตอนที่บ่มีดอกเด้อจ้ะพี่น้อง ผักหนอกนี่ เฮาก็เก็บต้นใดที่มันบ่ทันได้เป็นดอกแล้วกัน เดี๋ยวสิดึงให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่า ดอกผักหนอกอันนี้มันเป็นแนวใดเด้อ ต้นที่มันเป็นดอกนี่ นี่จ้ะ ต้นที่มันเป็นดอก ถ้ามันเป็นดอกสีเหลืองๆแบบนี้ เขาว่ามันสิเป็นพิษ แต่ว่ามันก็บ่ถึงกับร้ายแรง กินปึ๊บตายปั๊บ บ่แม่นจั่งซั้นเด้อจ้ะ มันก็สิสะสม กินต้นที่มันบ่เป็นดอก จั่งใดมื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องไปส่ำนี้เด้อจ้า แล้วก็ขอเตือนพี่น้องใดที่อยากเข้าไปเก็บผักเก็บหญ้าในป่าเด้อจ้าพี่น้อง ให้ศึกษาดีๆ ศึกษาให้รอบคอบ ให้ถี่ถ้วนพี่น้อง ก่อนที่จะไปเก็บมากิน หรือสิไปสัมผัสอิหยังสักอย่างหนึ่งของป่านี่ มันก็มีของที่เฮ็ดให้เฮาแพ้ เฮาคัน เฮาจับ เฮาหยังนี่ เฮาต้องใส่ถุงมือนำเด้อพี่น้อง แล้วพวกผักพวกหญ้านี่ สิเก็บมากินต้องเบิ่งประโยชน์ แล้วก็โทษของมันเด้อจ้ะพี่น้อง ว่าสิกินหลายส่ำใด กินน้อยส่ำใด มันมีโทษอิหยังแหน่ หรือมันก็ให้ประโยชน์อิหยังแหน่ จั่งซี้นะแหม บ่แม่นฮู้ว่ามันกินได้ก็เก็บมากินหลาย ตายถิ่มเด้พี่น้อง เพราะว่าผักทุกอย่าง หรืออิหยังก็ซ่าง ถ้ากินหลายเกินปริมาณนี่ บ่ดีดอกพี่น้อง บ่ว่าแต่เป็นน้ำตาล เป็นทุเรียน เป็นข้าว เป็นน้ำ กินหลายก็บ่ดีจ้ะพี่น้อง ต้องกินให้มันพอเหมาะพอควรเนาะ บัดทีนี้ก็ขอลาไปก่อนจ้า ฝากแหน่เด้อจ้า